ไปเที่ยวเร็วหนึ่งสองสาม ช่วยกันหน่อยหนึ่งสองสาม
ยกหัวไม่ขึ้น
มันจะขึ้นนั่นนะ
ยกหัวไม่ขึ้น
เที่ยวเที่ยวเที่ยวเว้ยหนูอยากเที่ยวนี่ นี่ไปไปไปเที่ยวเที่ยวเที่ยว ชอบ ชอบใจชอบใจ ชอบใจนี่ เอ๊ะแหละสะอึกแล้ว หนูอยากเที่ยวนี่ ห้ามตาหลีใส่ไม่ชอบว่ะ ไม่ชอบคนตาหลีไว้ เว้ยหนูอยากเที่ยวนี่ หนูอยากเที่ยวนี่ นี่ หนูอยากเที่ยวเหรอ ไปเที่ยวไหมไปเที่ยวกับลุงไป เนาะเหมือนจะเข้าใจเลยเนาะ นะเหมือนจะเข้าใจนะเนี่ยเข้าใจไหมเนี่ย ไปเที่ยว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  เที่ยวเที่ยว เออ
ใส่เอีย
สะอึกละสะอึกแล้ว งับงับ หลังคอม ทำไงวะกินไม่คม ทำยังไงกินไม่คมทำยังไงกินไม่คมอุ้ย ไม่เป็นเว้ย ไม่เป็นเว้ย ยังไม่เป็นเว้ยปึ๊บ ไปเที่ยวเที่ยวเที่ยว เที่ยวกันโน โน ไอ้ขึ้นรถน่ะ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 
คุย
ไปเที่ยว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  จะไปได้นะไป
กันได้เนาะ
ไปไปไปเที่ยว เที่ยวเที่ยว ไม่ต้องมาตาเหล่ใส่นะมึงฮะ เดี๋ยวโดนนะ
คุยด้วย
เนอะดูตามันมองมา หนูจะเที่ยวนะหนูมองทางไหนอะ หนูมองทางไหน
จะลูกไปแล้วนะ
ไปเที่ยวกันดีกว่าเที่ยวบ๊ายบายกันอ่ะบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายยกมือบ๊ายบายดิ ยกมือบ๊ายบายดิ เอาบ๊ายบายไอ้โขยตกตก ตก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 อ่ะพอ
มันก็ลอง
ไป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  ไปไปดูนม ดูนมเอาดูนม ดูนม ไปดูนม ดูนม มึงหลอกกูนี่หว่า มึงไม่พากูเที่ยวสักทีมึงหลอกกูนี่หว่าเนาะ เฮ้ย